ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งครับ ร้อนชิบหาย <laughs> ไม่ใช่ร้อนธรรมดา ร้อนชิบหาย <laughs> เอาต่อ เห็นรอยทางทางไหมนะลากปลามา น้ำนี่น้อยมันมีตัวนะแต่ปลาแม่งผอม ปลามันกัดโคตรระแวงเลย เมื่อกี้ได้ตรงนี้ตวง ไม่ต้องกัดอีกนะไอตัวใหญ่อะ ปล่อยไปแล้วนะ ปลาแม่งกัดไม่ค่อยจะโดน ปิดหน้ามันเดี๋ยวจำหน้าได้ อุ๊ยกระเด็น หลุดแล้วมั้งโอ้อยู่เว้ย เออได้ไซส์นี้ดิ โอ้โห เมื่อกี้ได้แต่ปลาผอม นี่ครับเก็บเอาตามอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเข้าร่มก่อนร้อน ได้ปลาปุ๊บเราก็เข้าร่ม เป็นกบยางแก้คันจิ๋วครับผม ใส่แว้นๆเลย นี่ครับ ซัดเข้าไป เต็มปากเลย โอเคครับผมฝากด้วยครับ กบยางแก้คันจิ๋วเนาะก็ ก็มาด้วยคัน ยักษ์ทองครับผมแล้วก็รอก ทศกัณฐ์ คันก็เวทวันนี้ใช้เวทสิบยี่ห้าครับผมก็ตอนเย็นผมจะไป งัดชะโด แต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าร้อนขนาดนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้วเย็นๆอ่ะมันจะมีฝนครับผมก็หาชะโดดีกว่า ดูแอค โอเคครับผมฝากได้ครับ อีกหนึ่งแต้ม ร้อนดีจริงๆเลย เนี่ยได้ตัวแล้วกระพักเงี้ยครับ เนี่ยดูหมายดูสภาพหมายมันเป็นร่องอ่ะอย่างเงี้ยครับก็เราก็ต้องไว้เก็บตามหาเก็บปลาช่อนนะครับตีคลองใหญ่ก็ไม่ไหวหรอกอากาศแบบนี้ร้อน ตีปุ๊บเราเข้าร่ม โอเคครับผม สุดยอดมากครับ กบยางแก้คันจิ๋ว